คือคนนี้ไป ไหน
บ้านป้าปุ๊
ลูกหล่อพ่อรวย
อะไร
นี่แหละ
เสิร์ฟเขาเสร็จแล้วก็กินด้วยสิ
ชีเบอร์ชีเบอร์
อืม
อุ้ยจิ้มได้ไหมล่ะ
ไม่ใช่ ไป
กินน้ำจิ้มนะพอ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 ไม่ต้องวนไม่ต้องวนไม่ต้องวน โอเคแค่นี้ก่อน ไม่ต้องวนไม่ต้องวนไม่ต้องวน โอเคแค่นี้ก่อน อ่ะโอเค ป้าปุ๊เหรอคะ ใช่ไหมคะ
คือคนนี้ไปไหน
บ้านป้าปุ๊
คือคนนี้ไปไหน
บ้านป้าปุ๊อ่ะ
พอแล้วโบดีกว่า อันเนี้ย
คนนี้ คนนี้ด้วย เดี๋ยวโบ
อร่อยเลยเนาะ
อร่อยสุดเลยมีเด็กเสิร์ฟเนี่ย
เด็กเสิร์ฟ
ไม่เชื่อ
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟหน้าตาดีนะ ลูกหล่อพ่อรวย
อะไร
นี่แหละ
เสิร์ฟเขาเสร็จแล้วก็กินด้วยสิ
ชีเบอร์ชีเบอร์ ชีเบอร์
เสิร์ฟเขาเสร็จแล้วก็กินด้วยสิ
ชีเบอร์ชีเบอร์
อืม
อุ้ยจิ้มได้ไหมล่ะ
ไม่ใช่ ไป
กินน้ำจิ้มนะพอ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 ไม่ต้องวนไม่ต้องวนไม่ต้องวน โอเคแค่นี้ก่อน อ่ะโอเค ป้าปุ๊เหรอคะ ใช่ไหมคะ
คือคนนี้ไปไหน
บ้านป้าปุ๊อ่ะ
พอแล้วโบดีกว่า อันเนี้ย
คนนี้ คนนี้ด้วย เดี๋ยวโบ
อร่อยเลยเนาะ
อร่อยสุดเลยมีเด็กเสิร์ฟเนี่ย
เด็กเสิร์ฟ
ไม่เชื่อ
เด็กเสิร์ฟ